การพัฒนา CV เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า TML เริ่มต้นขึ้นในต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในฐานะบริษัทร่วมทุน แฮกรันส์ ของสวีเดน และบริษัท จี ไอ เอ ที ของฝรั่งเศส แนวคิดเบื้องหลังโครงการนี้คือการสร้างรถถังเบาใหม่ที่มีความสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรถถัง เอส ที อาร์ เอฟ เก้าสิบ ที่มีส่วนประกอบอยู่แล้ว จึงทำให้เวลาในการพัฒนาและค่าใช้จ่ายนั้นต่ำลง และในทางกลับกันทำให้รถดูใหม่และน่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าที่ใช้งานรถซีรีส์ CV เก้าสิบ บางรุ่นอยู่แล้ว และด้วยเหตุนี้วิศวกรจึงใช้ เอส ที อาร์ เอฟ วี เก้าสิบ ไอ เอฟ วี และติดตั้งกับป้อมปืน จี ไอ เอ ที TML ซึ่งมีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร จี สอง เป็นรุ่นอัปเกรดของป้อมปืนที่ใช้งานกับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบ อาร์ ซี ที่ประสบความสำเร็จ ยานพาหนะสาธิตตัวแรกและคันเดียวนั้นพร้อมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลอง แม้จะมีการพิสูจน์ความเป็นไปได้ของโครงการ แต่ผู้สาธิตไม่ได้โน้มน้าวให้กับผู้ประกอบการต่างชาติสั่งซื้อ CV เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ จึงไม่มีเงินทุน ดังนั้นการพัฒนาต่อไปของโครงการจึงถูกยกเลิก แนวคิดของโครงการการสร้างอาวุธ เอส ที อาร์ เอฟ เก้าสิบ ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนั้น จะมีความพยายามในการต่ออายุอีกครั้งก็ตาม